วิธีการ Scan นะครับผม คลิกขวาที่เมาส์เลือกหัวข้อ PTZ นะครับ จากนั้นก็จะมีเมนูขึ้นมาให้เรากด Enter เมนูนะครับ แล้วเราก็เลือกฟังก์ชัน Setting นะครับผม แล้วก็กด Enter เมื่อเข้ามาแล้วจะมีหัวข้อให้เราเลือกที่หัวข้อ Auto Scan นะครับ เมื่อเข้ามาที่หัวข้อ Auto Scan แล้วจะมีให้เราเลือกกำหนดลิมิตทางซ้ายแล้วก็ลิมิตทางขวานะครับผม แล้วก็มีให้เลือกความเร็วในการ Scan เมื่อเราตั้งค่าลิมิตทางซ้ายเสร็จแล้ว แล้วเราก็มาตั้งค่าลิมิตทางขวาครับผม จากนั้นให้เราเลือก Run นะครับ Speed Dome ก็จะทำการ Scan จุดที่ได้เรากำหนดลิมิตซ้ายลิมิตขวาเรียบร้อยไว้แล้วนะครับผม การ Scan คือการปล่อยให้ Speed Dome หมุนไปในแนวนอน ทั้งซ้ายและขวาด้วยความเร็วที่เรากำหนดนะครับ เป็นอันจบหัวข้อ Scan นะครับผม